ชาดีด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 าดาดา ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดาชาดีดาดีดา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 
สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาชาววิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายทุกๆคนนะครับ เตรียมตัวจะเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบ On-site กันแล้วนะครับสำหรับปีนี้วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายจะมีการเปิดเรียนในรูปแบบ On-site ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการรองรับการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสถานศึกษา เพื่อจัดการเรียนการสอนแบบ On-site นะครับวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายได้ดำเนินการดังนี้ครับวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายนะครับได้มีการจัดทำศูนย์ข้อมูลการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับโดยเป็นการประชาสัมพันธ์รูปแบบการเรียนและก็ข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นประกาศกระทรวงศึกษาธิการนะครับประกาศการเปิดเรียน และก็การเตรียมความพร้อมด้านต่างๆของวิทยาลัย เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ปกครองได้ทราบการดำเนินการการจัดการเรียนการสอนต่างๆของวิทยาลัยในภาคเรียนนี้ครับ พร้อมกันนี้วิทยาลัยยังมีการเตรียมการตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม แล้วก็ เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาครับ มาดูที่ หก มาตรการหลักนะครับ ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี นะครับ ประกอบด้วย หก ข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง distancing นะครับ การเว้นระยะห่าง สอง mask wearing นะครับ การสวมหน้ากากอนามัย สาม hand washing ก็คือการล้างมือนะครับ สี่ testing ก็คือการคัดกรองวัดไข้นะครับ แล้วก็ ห้า reducing นะครับ ก็คือการลดการแออัดนะครับ สุดท้ายข้อที่ หก ก็คือ cleaning ก็คือการทำความสะอาดครับ มาตรการถัดมาก็คือมาตรการเสริมนะครับ เอส เอส อี ที ซี คิว นะครับ ประกอบด้วย หก ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ self care นะครับ ก็คือการดูแลตัวเอง สอง คือ spoon นะครับ การใช้ช้อนกลางส่วนตัว ข้อ สาม ก็คือ eating นะครับ กินอาหารปรุงสุกใหม่ ข้อที่ สี่ ก็คือ tag นะครับ ก็คือการลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียนหรือวิทยาลัยนะครับ ข้อที่ ห้า ก็คือ check นะครับ ก็คือการสำรวจนะครับ ข้อที่ หก ก็คือ quarantine นะครับ ก็คือการกักกันตัวเองครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษานะครับ จะต้องดำเนินการ เจ็ด ข้อดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือสถานศึกษาจะต้องประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนนะครับ สอง การจัดกิจกรรมในรูปแบบ small bubble นะครับ แล้วก็ สาม จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการนะครับ สี่ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะครับ ห้า จัดให้มี School Isolation แผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมเป็นระยะ หก นะครับ ควบคุมดูแลการเดินทางระหว่างบ้านกับสถานศึกษานะครับ อย่างปลอดภัย เจ็ด นะครับ จัดให้มี School Pass นะครับ สำหรับนักเรียน ครูบุคลากรในสถานศึกษาประกอบด้วยนะครับ ผลการประเมินความเสี่ยง ผลการตรวจ เอ ที เค และก็ประวัติการรับวัคซีนครับ นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายมาเรียน On-site ที่วิทยาลัยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ นักเรียนนักศึกษาสามารถตรวจ เอ ที เค ได้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ส่งผลการตรวจมายังคุณครูที่ปรึกษาก่อนมาเรียนนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์เพื่อแสดงก่อนเข้าวิทยาลัยหรือเข้าห้องเรียนนะครับ โดยวิทยาลัยจะมีการสุ่มตรวจ เอ ที เค นักเรียนนักศึกษาทุกสัปดาห์อีกครั้งครับ โดยการปฏิบัติตนเมื่อมาที่วิทยาลัยนะครับ จะประกอบด้วยดังนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ ตรวจวัดอุณหภูมิณจุดคัดกรองด้านหน้าวิทยาลัยนะครับ สอง นะครับ แสดงผลการตรวจ เอ ที เค เอกสารวัคซีนหรือแบบประเมินความเสี่ยงก่อนเข้าห้องเรียนนะครับ สาม สวมหน้ากากอนามัย สี่ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ห้า หากมีอาการที่น่าสงสัยหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงโปรดแจ้งครูที่ปรึกษาหรือครูประจำวิชาทันทีเพื่อหาทางแก้ไข วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายนะครับ โดยคณะผู้บริหารครูทุกคนนะครับ มีความพร้อมและก็มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านในการจัดการเรียนการสอน On-site ที่วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ยังไงก็ตามแต่ก็ต้องขอความร่วมมือนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนนะครับ ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของทางวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องนะครับ พบกันตอนเปิดเทอมนะครับ วันนี้เด็กเทคนิคบ้านค่ายขี้โม้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ชาดีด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 าดาดา ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดาชาดีดาดีดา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 